การเล่นกระดาษลังมาไกล จากกระดาษลังธรรมดาให้กลายเป็นของสุดไฮเทค ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือไปจนรถลัมโบกินีเขาทำสิ่งเหล่านี้ยังไง และจะใช้ได้จริงหรือไม่ ลองไปรับชมกันได้เลยสวัสดีครับทุกคน เชื่อว่าเด็กๆ เราเคยเล่นกระดาษลังกันอยู่แล้ว เคยเอามาต่อเป็นรถ เคยเอามาทำเป็นบ้าน แต่วันนี้กระดาษลังที่เรารู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันคือกระดาษลังสุดเทพ ที่เปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังเท้า คือมันเปลี่ยนมาก <laughs> ช่องพวกพี่เขาเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากไปตามแบบเต็มๆนะ ลองไปดูคร่าวๆเรียกว่าเป็น teaser น้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ นี่คือสิ่งของที่ทำจากกระดาษลังทั้งหมดของเขา และ iPhone สิบสอง เพิ่งออกมา สาดเงินไปเลย สั่งซื้อไปดิครับ ดูความดูดีอันนี้ดิทุกคน การหมุนและการใช้งานดูเปิดเครื่อง นี่ หอยเกินไปเปล่า ซื้อมาแล้วมีแอปด้วย บ้าไปแล้ว <laughs> จริงๆก็ไม่ต้องให้มันสมจริงขนาดนั้นก็ได้นะครับ นี่คือ stop motion เพราะงั้นเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่พี่ คอมพิวเตอร์น่าจะเป็นแบบที่มีพวก ซี พี ยู เครื่องในอยู่ด้านหลังนะครับ เพราะงั้นก็เลยเปิดได้เลยทำเป็นจออย่างดี ขยับหน้าจอได้ด้วย เหลือเชื่อ โอ้โห อย่างกับจอโดเรมอน เอา Apple ออกมาได้ด้วยบ้าไปแล้ว <laughs> สนุกนะทำเป็น MacBook อู้ ผมอยากได้สักเครื่องเหมือนกัน ในฐานะที่อุตส่าห์มี iPhone แล้วนะ โหลดเร็วอยู่นะครับ เรียบร้อยเข้าได้ เปิดแอป ผมชอบ detail มาก พี่แกใช้แอปหลายอันมากนะครับ ถ้าไปดูในช่องนี้สุดยอดเลย เราไปติดตามดูกัน ต่อเนื่องนะครับ ซื้อ เอ็กซ์ ยี่สิบ มา อันนี้จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปที่นานแล้วแหละ ดูใหญ่สมจริง ดูจอดิยังบางอ่ะเอ้ย เล่นเกมได้ด้วย <laughs> บางทีทุกคน ผมว่า Android มันง่ายกว่านะ แต่ด้วยความเสถียรถ้าเกิดว่าใช้ทำงานหรือใช้งานได้นานแบบซื้อแล้วยาวๆ ผมว่า iPhone iPad โอ้อย่างกับกระดานชนวน <laughs> โอ้ยเหมือน detail ข้างๆแบบเหมือนมากความหนานี่ได้เลย แต่ไม่ใช่รูป Apple สังเกตดีๆ เป็นรูปลูกแพรเฉย ของจีน <laughs> ผมเคยเห็น จริงๆ คลิปนี้ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะชอบมากกว่ากันนะเนี่ย เครื่องเกม พี เอส โฟร์ พร้อมกับจอเล่นเกมได้จริง เข้า Fortnite Minecraft หรือ Mario YouTube ไม่เอาครับ ใส่แผ่นเลยดิ เล่น Mortal Kombat เอาปะล่ะ ใครชอบเล่นบ้างครับ เกมสายโหดนะ สั่งซื้อนาฬิกา Apple Watch มาส่งแล้วจ้า แปลงร่าง เบนเทน <laughs> ล้อเล่นนะครับ เออผมไม่เคยใช้เลย วัดชีพจรได้จริงด้วยนะเนี่ยแถมยังเปิด โหมดเครื่องบินไม่น่าใช่แบบนี้ <laughs> บินไปไหนต่างประเทศอ่ะ อันนี้รุ่นอะไรอ่ะ ผมคุ้นมากนะครับ ที่ว่ามีกล้องอยู่ตรงกลางใช่ปะและทั้งจอเนี่ยหมุนได้หมด ถ้างั้นต้องมี flip อย่างแน่นอนสองบวกสองเป็นสี่ โอ้ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ด้วย ยอดเยี่ยม และสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง Galaxy Flip Flip ได้ด้วย โอเค ใช้งานได้จริงด้วยนะ เปิดมา เอ้ย ฮัลโหล สวัสดีนะสิ่งที่ อุ้ย เกมนี้ <laughs> ซื้อ Galaxy Flip มาเล่นเกมนี้ อันนี้ก็ไม่เอา ลองมาดูที่คนหนึ่งเล่นเกมก่อนนะ หลังจากนั้นโดนแย่งเขาก็เลยทำปืนขึ้นมาเอง จุดเริ่มต้นของความคิดครีเอทีฟสร้างสรรค์เขาทำแบบทุกอย่างนะครับ แล้วมาหล่อประกอบให้กลายเป็นรูปร่าง อันนี้คือเจ๋งมาก เป็นชั้นๆ ใส่กลไกด้านในให้ดูเหมือนปืนจริง แล้วยิงได้ ถ้าตอนเด็กๆผมมีแบบนี้นะ รับรองผมเท่สุดในโรงเรียน ใส่ลูกกระสุนได้จริงด้วยนะครับ รายละเอียดชัดเจนราวกับว่าประกอบปืนจริง และมันก็สามารถยิงออกมาได้จริงๆด้วย ใส่ลูกดอกกระดาษ หลังจากนั้นยิงปั๊บ ปั๊บ พุ่งออกไปแบบนี้เลย โอ้โห ปรบมือดิครับ รออะไร นึกถึงตัวเองตอนที่เอาลังมาทำเป็นของเล่นแมว เจาะรูให้มันวิ่งเข้าไป <laughs> อันนี้เป็นเครื่องนับแบงค์ครับ ดูว่ามีกี่แบงค์ แล้วมันนับได้จริงด้วยนะ ตัวเลขแบบชัดเจนมากๆ เขาก็จะมีการทำกลไกของเขานะครับ สามารถไปติดตามที่ช่องเขาได้ อันต่อมาเป็น Kiss Vector ปืน Kiss ครับผม ที่แยกคู่ได้ใช่ไหมใน พี บี สำหรับใครที่เป็นสายเกมเนี่ย น่าจะชอบแนวนี้ และอันนี้ครับ อูซี่คู่ ตูตี ทุกคนเรียกว่าอะไร แม็กยาวมาก ยิงได้จริงเลยน่ากลัวสุดๆ feeling เหมือนเล่นเกม จี ที เอ จังหวะฉากยิงนะครับ มันทำให้เด็กติดเกมในตัวผมตื่นขึ้น และพร้อมจะอยากกลับไปเล่นเกมอีกครั้ง หน้ากากไฮโดรลิก ดูว่ามันเคลื่อนไหวยังไงครับ ผ่านหลอดนะทุกคน เปิดหน้ากากได้ ป้องกันปืนอูซี่ที่ยิงใส่ เก่งเกินไปเปล่า <laughs> ผมว่าไม่ใช่คนธรรมดาครับ น่าจะเป็นด็อกเตอร์ที่แฝงตัวมาทำ YouTube อีกทีหนึ่ง ปืนกระดาษลังก๊อกสิบเก้า ยิงได้จริง แต่ทีละนัด หูระบบการชักคือสมจริงมากนะครับ ช่วงหลังๆ YouTube เขาก็แบนนะ ไอ้พวกทำปืนอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นปืนกระดาษลังผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือมันเจ๋งอะมาที่พี่อีกคนนึงครับ เขาตัดสินใจใช้กล่องลังทำเป็นบ้านกระดาษ ผมเคยเห็นบ้านตุ๊กตาในบ้านของเพื่อนที่เขามีฐานะเนาะ ผมไม่เคยเข้าใจ feeling นี้เลยนะครับ อย่างมากหม้อข้าวหม้อแกง ดูดิ นี่ทำ detail บ้านตุ๊กตาเองด้วย เตรียมทุกอย่างเอง สามารถไปทำตามได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายชอบ ดี ไอ วาย อยู่บ้านปิดเทอมว่างๆ ไม่ค่อยอยากกลับไปเรียนก็หาอันนี้ทำครับ แป๊บเดียวเปิดเทอมแน่นอน เพราะมันใช้เวลาทำนาน เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีนะ เออ หาหลายๆอย่างมาทำ แต่ว่ามันต้องซื้อสีซื้ออะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณออกแบบแบบนี้ได้ ก็รับรองว่าบ้านของคุณจะต้องสวยงามอย่างแน่นอน การเตรียมหลังคาอะไรนี่ก็ชัดเจนมากนะครับ ตุ๊กตาไม่ต้องมานอน อยากย่อตัวลงไปอยู่ อู้ detail ดี ว่าแต่ขึ้นชั้นสองยังไงนะ ไม่รู้ อย่าไปตั้งคำถาม อย่าสงสัย และพี่คนนี้ครับ สุดยอดมากเท่าที่ผมเคยเห็น แกทำลัมโบกินี่จากกล่องลัง ว้าวให้ตายเถอะ นี่เทียบอัตราส่วนแล้วเอากล่องลังมาตัดกับแก๊งเพื่อนนะครับ จริงๆนะครับ แกเป็นล้อกระดาษลัง แต่แกอยากขับจริงด้วย เลยทำล้อขึ้นมา แล้วก็ใส่พร้อมกับบังคับมันออกไปโลดแล่นบนท้องถนน ถ้าคนข้างบ้านเห็นแล้วก็นะ จะต้องอิจฉาแน่นอน ทุกคนต้องขอถ่ายรูป แล้วมันขับได้จริงด้วย เพียงแต่ว่ากำลังแรงม้ามันอาจจะน้อยหน่อย การเข้าก็ทุลักทุเล โคตรเจ๋ง อัพคลิปลงโซเชียลได้ แล้วก็พร้อมกับวิวอีกมากมาย เพราะว่าถ้าอยากดูวิธีทำแล้วก็ความสนุกในการที่เขาทำเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้สนุกแค่ว่าเราเห็นผลลัพธ์เว้ยระหว่างทางมันมีการแบบลองผิดลองถูกเนาะ เพราะงั้นมันจะสนุกกว่านี้ถ้าคุณไปติดตามเขานะครับ เดี๋ยวผมให้ contact ไว้ข้างล่าง ใครอยากไปติดตามก็กดคลิกลิงก์ไปได้เลย แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วทุกคนเหมือนเดิมชอบอันไหนฝากคอมเมนต์ด้วย ไม่ดราม่านะครับ